สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube แอร์เมาเครื่องนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่ตามมาจาก TikTok Risatheangel นะคะ ตอนนี้ริสามี Line Official แล้วด้วย คือจะแปะ QR ไว้เลยสแกนได้นะคะมาอัปเดตการเรียนปริญญาโทหลักสูตรออนไลน์ของ TUXSA ธรรมศาสตร์ค่ะ เป็น MBA สามารถเรียนและสอบจากที่บ้านนะคะ ส่วน Comprehensive Exam ปกติแล้วจะสอบที่มหาวิทยาลัยค่ะ แต่ณช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาโควิดนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นระบบการสอบออนไลน์ ซึ่งจัดการสอบมาทั้งหมด 3 ครั้งแล้ว ครั้งแรกสอบที่มหาลัย ครั้ง 2 ครั้งที่ 3 สอบ Take Home Exam ค่ะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงการระบาดของโควิดพอดี ซึ่งลิสาสอบ Comprehensive ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว เพราะว่าครั้งแรกสอบตกค่ะ สำหรับลิสารู้สึกว่ามาตรฐานของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คือสูงมาก ครั้งแรกเราไม่พร้อมจริง ๆ มันตกมันไม่ใช่เรื่องแปลก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่สอบ รู้สึกว่ามีความพร้อมมากขึ้น ข้อเขียนสอบผ่านไปแล้ว ซึ่งยังไม่ได้ประกาศผลนะคะว่าจะผ่านไหม หมายถึงว่าสอบไปแล้วอะข้อเขียน รอบนี้จะพยายามเตรียมตัวการสอบสัมภาษณ์ให้ดีขึ้นค่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วอาจารย์ใจดีนะคะ แต่ว่าเรา fail เพราะว่าเราไม่พร้อมด้วยตัวเองค่ะ พอมาตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าพร้อมมากขึ้น เพราะว่าเราได้ไปเรียนของ AIT ก็คือเป็นอีกสถาบันปริญญาโทอีกใบทำให้เรารู้สึกว่ามีความพร้อม เพราะว่าสิ่งที่เคยสอบตอนนั้นของธรรมศาสตร์อะได้ใช้เรียนจริงใน AIT แล้วก็ได้ทำโปรเจกต์จริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าพร้อมมากขึ้น ครั้งนี้ก็เดี๋ยวมารอลุ้นมาอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าผลจะเป็นยังไง ถ้าไม่ผ่านก็คือรอสอบปีหน้ามิถุนาเลยค่ะสำหรับใครที่อยากให้ลิสาอัปเดตปริญญาโททั้ง 2 ใบและ 2 มหาวิทยาลัยที่เรียนไปพร้อมๆกันนะคะ สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลย